สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ประเด็นที่เราจะดำดิ่งลงไปสำรวจกันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเอ่อทั้งซับซ้อนแล้วก็น่ากังวลไม่น้อยเลยครับ นั่นก็คือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารในเงามืด ที่เขาใช้ชื่อรหัสว่า Operation Mirage หรือที่เราเรียกกันว่า ปฏิบัติการมายาครับ เรื่องราวที่เราจะมาแกะรอยกันวันนี้เนี่ยมาจากข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ในเอกสารชื่อ ปฏิบัติการมายา สงครามข้อมูลและการฟอกความจริง ซึ่งก็วาดภาพให้เห็นโลกยุคปัจจุบันเลย ที่ข้อมูลข่าวสารมันเอ่อไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสื่อสารธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่เหมือนกับว่าถูกใช้เป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างน่ากลัวเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ ในโลกที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลาแบบนี้เอ่อทุกโพสต์ ทุกข่าวหรือข้อมูลที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบอกเล่าความจริงแบบที่เราเข้าใจกันก็ได้นะคะ แต่บางทีมันถูกประดิษฐ์ขึ้นเพื่อกำหนดความจริงขึ้นมาใหม่เลยด้วยซ้ำเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าประสงค์ของผู้ที่ต้องการควบคุมทิศทางของข้อมูลนั้นๆ หรืออาจจะเพื่อสร้างภาพลวงตาบางอย่างขึ้นมา
ครับ ดังนั้นเป้าหมายการพูดคุยของเราวันนี้ก็คือการพยายามทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก ว่าไอ้กลไกของปฏิบัติการที่ว่าเนี่ยมันทำยังไงกันแน่ ใครคือผู้เล่นสำคัญที่อยู่เบื้องหลัง แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นมันกว้างขวางแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมองในภาพต่อจากการทลายเครือข่ายองค์กรอย่าง Prince Group หรือว่าศูนย์สแกมข้ามชาติต่างๆ ที่หลายคนอาจจะคิดว่าจบไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองนะครับ เรามาลองเจาะลึกแนวคิดที่ว่า เมื่อทุกการคลิกถูกบันทึก ความจริงจึงถูกลบได้เพียงปลายนิ้ว ซึ่งฟังดูน่าขนลุกไม่น้อยเลย มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับปฏิบัติการมายานี้บ้าง ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากในเอกสารนี้เลยก็คือ มันชี้ว่าเครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์เหล่านี้ พอถูกทลายไปแล้วเนี่ยไม่ได้หายไปไหนเลย แต่กลับเหมือนจำแลงกายหรือเปลี่ยนรูปไปเลย เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
ค่ะ เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือข้อมูลมันชี้ว่า แทนที่เครือข่ายเหล่านี้จะแบบล่มสลายไปเลยหลังจากการถูกกวาดล้างในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ พวกเขากลับปรับตัวได้เร็วมาก จากเดิมที่อาจจะเน้นการหลอกลวงเหยื่อโดยตรง อย่างที่เราคุ้น ๆ กัน พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการหลอกลงทุนแบบซึ่งซึ่งหน้า ก็เปลี่ยนไปสู่ปฏิบัติการที่มันซับซ้อนขึ้นแล้วก็แนบเนียนกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ นั่นคือการหันมาควบคุมเอ่อเรียกว่าระบบนิเวศของข้อมูลข่าวสารเองเลยดีกว่า
การควบคุมระบบนิเวศข้อมูลข่าวสาร ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ หมายความว่ายังไงครับ คือเปลี่ยนจากการหลอกคนเป็นรายๆไป มาเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมข้อมูลที่มันเอื้อต่อการหลอกลวงในวงกว้างขึ้น อย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะนั้นเลยค่ะ มีรายงานถึงการใช้สิ่งที่เรียกว่าบริษัทสื่อออนไลน์จำนวนมากเลยนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ใช้เป็นเหมือนฐานปฏิบัติการหรือเป็นฉากหน้าใหม่ของเขา บริษัทเหล่านี้อาจจะมาในรูปแบบของสำนักข่าวออนไลน์ เพจให้ข้อมูลเฉพาะทาง หรือแม้แต่กลุ่มปิดในโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ดูเผินๆก็เหมือนแหล่งข้อมูลทั่วไปเลยค่ะ
ครับ การตั้งบริษัทสื่อบังหน้าแบบนี้ เป้าหมายหลักของพวกเขาคืออะไรครับ ทำไมต้องลงทุนสร้างฉากที่ดูซับซ้อนขนาดนี้
เป้าหมายหลักที่เอกสารวิเคราะห์ไว้นี่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ คือการใช้สื่อเหล่านี้เป็นเครื่องมือเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือน หรือแม้กระทั่งข่าวปลอมเลยนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์สำคัญก็คือการฟอกความจริงค่ะ หรือสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับกลุ่มทุนที่อาจจะมีเบื้องหลังไม่โปร่งใส หรือที่เราอาจจะเรียกว่าทุนสีเทา ซึ่งคำนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงนะคะ
อ่า น่าสนใจครับ ขยายความคำว่าทุนสีเทาหน่อยได้ไหมครับ ผมคิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่แน่ใจความหมายที่แท้จริง
ค่ะ ทุนสีเทาหรือ Grey Capital ในบริบทนี้นะคะ หมายถึงกลุ่มทุนหรือเม็ดเงินที่ได้มาจากธุรกิจที่มันก้ำกึ่งกึ่งๆค่ะ ระหว่างถูกกฎหมายกับผิดกฎหมาย หรืออาจจะมีแหล่งที่มาของเงินทุนที่ไม่ชัดเจนเลย ตรวจสอบไม่ได้ หรืออาจจะมาจากกิจกรรมที่ผิดกฎหมายโดยตรง แต่ถูกนำมาลงทุนในธุรกิจที่ดูเหมือนถูกกฎหมาย เพื่อปกปิดหรือฟอกเงินนั่นเองค่ะ กลุ่มทุนเหล่านี้เขามักจะต้องการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างภาพลักษณ์ที่ดี การใช้สื่อในเครือข่าย Operation Mirage เนี่ยจึงเป็นการสร้างเรื่องราว หรือสร้างกระแสข่าวที่ทำให้โครงการลงทุนหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนเหล่านี้ ดูปลอดภัย แล้วก็น่าลงทุนในสายตาของคนทั่วไป หรือนักลงทุนรายย่อยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การหลอกเอาเงินระยะสั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วสินะครับ แต่มันเป็นการสร้างอิทธิพลแล้วก็ฟอกตัวเองในระยะยาวเลย ในเอกสารมีคำพูดจากอดีตเจ้าหน้าที่ด้านไซเบอร์ในฮ่องกงที่คมคายมาก เขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้แค่หลอกเงิน แต่หลอกความจริงด้วย ประโยคนี้ยิ่งตอกย้ำภาพที่เราคุยกันอยู่เลยนะครับ
เป็นคำพูดที่สรุปแก่นของการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ มันชี้ให้เห็นถึงการยกระดับจากอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ ไปสู่สงครามข้อมูลที่เป้าหมาย คือการแทรกแซง บิดเบือนการรับรู้ ความคิดความเข้าใจของผู้คนในสังคมวงกว้าง ซึ่งอาจจะอันตรายยิ่งกว่าในระยะยาวนะคะ
พอพูดถึงสงครามข้อมูลคำว่าข้อมูลปลอมที่ใช้ในเอกสารเนี้ยดูเหมือนจะมีความหมายที่ลึกแล้วก็กว้างกว่าแค่ fake news หรือข่าวลวงที่เราพูดถึงกันทั่วๆไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คำว่าข้อมูลปลอมในบริบทของ Operation Mirage เนี่ย มันครอบคลุมมากกว่าแค่ข่าวที่ไม่เป็นความจริงค่ะ แต่มันถูกใช้ในฐานะเครื่องมือบิดเบือนความเข้าใจ หรือ disinformation tool อย่างเป็นระบบเลย แล้วก็มีเป้าหมายชัดเจน เครื่องมือนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างผลกระทบในหลายมิติ ไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองนะคะ แต่รวมถึงการปั่นป่วนสภาวะเศรษฐกิจ สร้างความผันผวนในตลาดหุ้น หรือตลาดคริปโตเคอเรนซีเพื่อทำกำไร หรือแม้กระทั่งการชี้นำความคิดเห็นของสาธารณชน ในประเด็นทางสังคมที่ละเอียดอ่อนด้วยค่ะ
พอจะมีตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมไหมครับว่า เครื่องมือนี้ถูกนำมาใช้งานจริงในสนามอย่างไรบ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
ค่ะ เอกสารได้ระบุถึงกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีการตรวจพบเครือข่ายบอทอะค่ะ หรือบัญชีผู้ใช้งานอัตโนมัติบนโซเชียลมีเดียจำนวนมหาศาลเลยนะคะ นับหมื่นบัญชีที่มีพฤติกรรมประสานงานกันอย่างเป็นระบบ แล้วก็พบว่าถูกควบคุมจากศูนย์บัญชาการแห่งเดียว ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองปอยเป็ดประเทศกัมพูชาค่ะ
โอ้โหหมื่นบัญชี ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ แล้วบอทจำนวนมหาศาลขนาดนี้ถูกสั่งให้ทำอะไรบ้างครับ
บอทเหล่านี้ทำหน้าที่คล้ายๆ กับกองทัพในโลกไซเบอร์เลยค่ะ พวกมันจะถูกโปรแกรมให้ทำงานพร้อมๆกัน เช่น การปล่อยข้อความ รูปภาพ หรือแม้แต่วิดีโอที่ถูกตัดต่อหรือสร้างขึ้น ในแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง Facebook Telegram หรือ TikTok วัตถุประสงค์คือการสร้างกระแสความเชื่อผิดๆ หรือโหมประโคมข่าวสารบางอย่างให้ดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็น่าเชื่อถืออย่างรวดเร็ว ตัวอย่างที่เอกสารยกมานะคะ คือการสร้างและปั่นกระแสเกี่ยวกับโครงการลงทุนชื่อ Digital Empire ซึ่งถูกโปรโมทว่าเป็นโอกาสการลงทุนแห่งอนาคตเลยนะ แต่จริง ๆ แล้วเป็นโครงการที่ไม่มีอยู่จริงค่ะ ถูกสร้างเรื่องราวขึ้นมาทั้งหมดเพื่อหลอกลวงนักลงทุน
ที่น่ากังวลไปกว่านั้น คือเอกสารยังพูดถึงการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามาช่วย ให้การสร้างข้อมูลปลอมมันแนบเนียน แล้วก็แยกแยะได้ยากขึ้นไปอีกขั้นเลย
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ Operation Mirage แตกต่างจากปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารในอดีตมาก ๆ เลย มีการใช้ซอฟต์แวร์ เอ ไอ ที่ซับซ้อนเข้ามาช่วยในกระบวนการสร้างเนื้อหาปลอมได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างภาพโปรไฟล์ของบุคคลที่ไม่มีตัวตนจริง พวก Deep Fake Images นะคะ
ครับครับ
การสังเคราะห์เสียงพูดเลียนแบบบุคคลสำคัญ หรือคนทั่วไป หรือที่เรียกว่า voice cloning หรือแม้กระทั่งการให้ เอ ไอ เขียนบทความ เขียนข่าว หรือสคริปต์วิดีโอที่ดูเป็นธรรมชาติมาก ๆ แล้วก็สอดคล้องกับกลุ่มเป้าหมายด้วย
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับที่ เอ ไอ ทำได้ขนาดนี้ มันทำให้เราคนธรรมดาที่เสพข่าวสารทุกวัน แทบจะไม่มีทางแยกออกเลยสิครับว่าอันไหนจริง อันไหนปลอม
มันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะเนื้อหาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นเนี่ย มันสามารถหลอกตาหลอกหูได้แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญในบางครั้งเลยนะคะทำให้การตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ fact checking เนี่ยต้องใช้เครื่องมือแล้วก็เวลามากขึ้น แล้วบ่อยครั้งก็ไล่ตามไม่ทันความเร็วในการแพร่กระจายของข้อมูลปลอมเหล่านี้ค่ะ
ครับ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการที่ทั้งซับซ้อน ใช้เทคโนโลยีสูง แล้วก็ดูเหมือนจะมีทรัพยากรมหาศาลขนาดนี้ได้ครับ ใครกันแน่
เป็นคำถามที่หลายฝ่ายพยายามหาคำตอบกันอยู่ค่ะ จากข้อมูลที่เอกสารอ้างว่ารั่วไหลมาจากเซิร์ฟเวอร์แห่งหนึ่งในกัมพูชานะคะ มีการชี้เป้าไปที่กลุ่มบุคคลที่เรียกว่ากลุ่มทุนระดับภูมิภาค Regional Capital Groups กลุ่มทุนเหล่านี้เขาไม่ได้ดำเนินการอย่างโดดเดี่ยวนะคะ แต่มีลักษณะเป็นเครือข่ายที่มีความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนมากๆ กับกลุ่มอื่น ๆ ซึ่งรวมถึงบุคคลที่มีอิทธิพล มีภูมิหลังเป็นอดีตนายทหารระดับสูง หรือแม้แต่นักการเมืองในหลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ
การทำงานเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกันแบบนี้ พวกเขามีโครงสร้างหรือวิธีการทำงานอย่างไรครับ ถึงสามารถดำเนินปฏิบัติการในสเกลที่ใหญ่ แล้วก็ดูเป็นระบบขนาดนี้ได้
ลักษณะการทำงานเป็นแบบเครือข่ายที่ลงทุนในหลาย ๆ ด้าน พร้อมกัน แล้วก็เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกันค่ะ เอกสารชี้ให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้ทุ่มทรัพยากรไปแค่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ แต่กระจายการลงทุนไปในหลายส่วนที่จำเป็นต่อปฏิบัติการข้อมูล เช่น หนึ่ง คือการลงทุนหรือสร้างสื่อเลยค่ะ เข้าไปถือหุ้นในบริษัทสื่อที่มีอยู่ หรือตั้งบริษัทสื่อใหม่ของตัวเองขึ้นมาเลย เพื่อใช้เป็นกระบอกเสียง เป็นช่องทางเผยแพร่ข้อมูล
ครับ
สอง คือการพัฒนาเทคโนโลยี ลงทุนในการพัฒนาหรือจัดหาเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อใช้สร้างข่าวปลอม คอนเทนต์บิดเบือน หรือระบบบอทเน็ตที่ซับซ้อน
อืม
สาม คือการปั่นตลาดใช้ข้อมูลที่สร้างขึ้นมาปั่นราคาในตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือแม้แต่ตลาดหุ้นบางตัว เพื่อทำกำไรอย่างรวดเร็ว และ สี่ คือการฟอกเงินดิจิทัลค่ะ ใช้ช่องทางดิจิทัลต่างๆ ในการฟอกเงินที่ได้จากกิจกรรมผิดกฎหมาย หรือจากปฏิบัติการข้อมูลเหล่านี้ เช่น ผ่านการซื้อโฆษณาออนไลน์จำนวนมหาศาล การสร้างเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซหรือบริการออนไลน์ที่ดูเหมือนถูกกฎหมายบังหน้า หรือการใช้สกุลเงินดิจิทัล และเทคโนโลยีบล็อกเชนในการทำธุรกรรม เพื่อปกปิดเส้นทางการเงินค่ะ
โห โครงสร้างซับซ้อนมากจริง ๆ ครับ มีคำนิยามจากนักข่าวสืบสวนชาวสิงคโปร์ที่อ้างถึงในเอกสาร ซึ่งผมว่าทรงพลังมาก เขาบอกว่ามันไม่ใช่ศูนย์ scam อีกต่อไป แต่มันคือรัฐเงาในโลกไซเบอร์ It's no longer a scam center. It's a cyber shadow state. คำนี้มันสะท้อนภาพขนาดและอิทธิพลได้น่ากลัวเลยนะครับ
ออกว่าปฏิบัติการเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่กลุ่มอาชญากรธรรมดาธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มีโครงสร้างองค์กร การจัดการทรัพยากร แล้วก็อิทธิพลที่เทียบเคียงได้กับองค์กรขนาดใหญ่ หรืออาจจะมองได้ว่าเป็นรัฐที่ซ้อนตัวอยู่ในโลกดิจิทัลเลยก็ได้ค่ะ มีอำนาจในการควบคุมข้อมูล สร้างรายได้มหาศาล แล้วก็สร้างผลกระทบต่อเสถียรภาพ และความเป็นไปในโลกความเป็นจริงได้ไม่ต่างจากรัฐจริง ๆ รัฐหนึ่งเลยทีเดียว
ฟังดูแล้วแก่นสำคัญของ Operation Mirage หรือปฏิบัติการมายานี้ ดูเหมือนจะอยู่ที่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ในธรรมชาติของการเสพข้อมูลของผู้คนในยุคดิจิทัลนี้
ถูกต้องเลยค่ะ แนวคิดหลักที่เอกสารวิเคราะห์คือ โลกในปัจจุบันนี้ผู้คนอาจจะไม่ได้แสวงหาข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำที่สุดเสมอไป แต่กลับมีความต้องการหรือโหยหาข้อมูลที่ขายได้ หรือข้อมูลที่ตรงใจมากกว่าค่ะ คือข้อมูลที่กระตุ้นอารมณ์ได้ดี ข้อมูลที่ยืนยันความเชื่อเดิมที่มีอยู่แล้ว หรือที่เราเรียกว่า confirmation bias นะคะ
ครับครับ
หรือข้อมูลที่เล่าเรื่องได้สนุกสนาน น่าติดตาม มักจะได้รับความสนใจ ถูกคลิก ถูกแชร์ แล้วก็มีอิทธิพลต่อความคิดได้ง่ายกว่าข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงล้วนๆ แต่อาจจะน่าเบื่อหรือไม่น่าดึงดูดใจ
แล้ว Operation Mirage ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ หรืออาจจะเรียกว่าจุดอ่อนทางจิตวิทยาของมนุษย์ในข้อนี้อย่างไรบ้างครับ
พวกเขาใช้ประโยชน์จากจิตนี้อย่างเชี่ยวชาญเลยค่ะ โดยการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายอย่างละเอียดเลยนะคะ แล้วก็สร้างและปั่นข้อมูลที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ให้สอดคล้องกับอคติ ความกลัว ความหวัง หรือความเชื่อที่มีอยู่แล้วของคนกลุ่มนั้นทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกว่าข้อมูลนี้เออโดนใจ หรือเฮ้ยนี่เรื่องจริงนี่นา แล้วก็พร้อมที่จะเชื่อรับเอาแล้วก็ส่งต่ออย่างรวดเร็วเลยค่ะ พอข้อมูลนั้นถูกแพร่กระจายไปในวงกว้าง สร้างความเชื่อหรือกระแสสังคมขึ้นมาได้แล้ว พวกเขาก็จะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่ตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางการเงินโดยตรง เช่น การหลอกให้ลงทุนในโครงการปลอมๆ หรือการปั่นราคาคริปโต หรือผลประโยชน์ทางอ้อม เช่น การสร้างความได้เปรียบทางการเมือง การทำลายชื่อเสียงคู่แข่ง หรือแม้กระทั่งการสร้างความแตกแยกในสังคมค่ะ
นั่นหมายความว่า ผลกระทบของมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เหยื่อที่สูญเสียเงินเป็นรายบุคคลเหมือนเราเห็นในคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแชร์ลูกโซ่ออนไลน์แล้วสินะครับ แต่มันส่งผลในระดับที่กว้างกว่านั้นมาก
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบมันขยายวงออกไปในระดับมหภาคเลย นี่ไม่ใช่แค่การหลอกคนไม่กี่คนให้โอนเงิน แต่มันคือความพยายามที่จะหลอก เอ่อ เรียกว่าสังคมทั้งสังคม หรือโลกทั้งใบเลยก็ได้ค่ะ ให้มองเห็นภาพมายาหรือภาพลวงตา Mirage ที่พวกเขาจงใจสร้างขึ้น ซึ่งภาพมายาเนี้ยสามารถบิดเบือนความเข้าใจที่มีต่อสถานการณ์สำคัญสำคัญ ส่งผลต่อการตัดสินใจในระดับนโยบาย ความคิดเห็นของสาธารณชน แล้วก็ความเชื่อมั่นในสถาบันต่างๆ ซึ่งอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ความขัดแย้ง หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่ส่งผลเสียหายร้ายแรงในระดับประเทศหรือภูมิภาคได้เลยนะคะ
จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกันมานะครับ ดูเหมือนว่าปฏิบัติการมายานี้ ไม่ใช่เรื่องในอดีตที่จบไปแล้ว แต่เป็นภัยคุกคามที่ยังคงดำเนินต่อไป แล้วก็อาจจะยิ่งซับซ้อนซ่อนเร้นมากขึ้นไปอีกในอนาคตด้วยซ้ำ
เป็นเช่นนั้นแน่นอนค่ะ เอกสารย้ำเลยนะคะว่าปฏิบัติการนี้ยังคง active อยู่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบอยู่ตลอดเวลา ทุกๆ วันมีข่าวสารใหม่ๆ กระแสในโซเชียลมีเดีย คลิปวิดีโอไวรัลต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็เป็นข้อมูลจริง หรือความเห็นที่บริสุทธิ์นะคะ แต่ก็มีบางส่วนค่ะ ที่อาจถูกสร้างหรือปั่นกระแสขึ้นโดยศูนย์บัญชาการข้อมูลปลอมเหล่านี้ที่เรามองไม่เห็น พวกมันแทรกซึมปะปนอยู่ในกระแสข้อมูลข่าวสารที่เราบริโภคอยู่ทุกวันอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ
มีประเด็นเรื่องความรับผิดชอบที่น่าสนใจมาก ในตอนท้ายของเอกสารที่กล่าวในทำนองว่า ในยุคที่ทุกคนเป็นผู้สื่อข่าวได้ ความจริงกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับผิดชอบ ประโยคนี้สะท้อนปัญหาอะไรในบริบทของ Operation Mirage ครับ
ประเด็นที่สำคัญมากแล้วก็เป็นใจกลางของปัญหาในยุคข้อมูลท่วมท้นเลยค่ะ เมื่อการสร้างและเผยแพร่คอนเทนต์กลายเป็นเรื่องง่ายดายอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย ทุกคนที่มีสมาร์ทโฟน มีอินเทอร์เน็ต สามารถเป็นผู้สื่อข่าวหรือผู้ส่งสารได้ทันทีผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ แต่ในทางกลับกันกระบวนการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หรือ fact checking เนี่ย แล้วก็การสร้างความรับผิดชอบต่อข้อมูลที่เผยแพร่ออกไป กลับทำได้ยากขึ้น ซับซ้อน แล้วก็ใช้ทรัพยากรสูงมาก มันกลายเป็นสภาวะที่ข้อมูลจำนวนมหาศาลถูกปล่อยออกมา โดยที่แทบไม่มีใครเป็นเจ้าของความจริง หรือต้องรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดขึ้นจากข้อมูลนั้นๆ อย่างจริงจังเลยค่ะ สภาวะสุญญากาศทางความรับผิดชอบแบบนี้ล่ะค่ะ ที่เอื้อประโยชน์อย่างยิ่งต่อปฏิบัติการอย่าง Operation Mirage ที่ต้องการสร้างความสับสนวุ่นวาย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากความคลุมเครือในการบิดเบือนความจริงเพื่อเป้าหมายของตนเอง
ถ้าอย่างนั้น Operation Mirage ก็เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ถึงอาชญากรรมในรูปแบบใหม่ ที่เป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเงินทอง หรือการทำร้ายร่างกายโดยตรงเหมือนอาชญากรรมที่เราคุ้นเคยในอดีต
ถูกต้องค่ะ มันคืออาชญากรรมที่มุ่งขโมยสิ่งที่มีค่า แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญของสังคมไม่แพ้ทรัพย์สินหรือชีวิตเลยนะคะ นั่นก็คือความจริง truth และความไว้วางใจ trust ค่ะ มันกำลังกัดกร่อนความสามารถในการรับรู้และเข้าใจโลกตามความเป็นจริงของเราไปอย่างเงียบๆทีละน้อย แล้วก็กำลังทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างผู้คน และระหว่างประชาชนกับสถาบันต่างๆ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของสังคมที่เข้มแข็งและมีเสถียรภาพค่ะ
ครับ การพูดคุยเจาะลึกเรื่อง Operation Mirage ในวันนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องการใช้ข้อมูลเป็นอาวุธรูปแบบใหม่ การปรับตัวที่น่าทึ่งของเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ จากศูนย์สแกมแบบเดิมๆ สู่ศูนย์บัญชาการสงครามข้อมูลเต็มรูปแบบไปเลย การนำเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความจริงปลอมที่แนบเนียนขึ้นเรื่อยๆ และกลุ่มอำนาจที่ซับซ้อนซึ่งอาจซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการเหล่านี้ ทั้งหมดนี้มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อวิธีที่เรารับรู้ ตีความ แล้วก็เข้าใจโลกรอบตัวเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ
ใช่ค่ะ และบางทีสิ่งสำคัญที่สุดที่เราน่าจะได้จากการสำรวจข้อมูลชุดนี้นะคะ ก็คือการตระหนักรู้หรือ awareness ค่ะ ว่าข้อมูลที่เราเสพอยู่ทุกวันทุกชั่วโมง ไม่ว่าจะมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม อาจจะอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นหรือเข้าใจเสมอไป การฝึกตั้งคำถามกับข้อมูลที่ได้รับหรือ questioning การพยายามตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหลาย ๆ แหล่งหรือ verification และการใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณหรือ critical thinking เนี่ยจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้วนะคะ แต่กลายเป็นทักษะจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยในการเอาตัวรอด แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเท่าทันในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันท่วมท้น แล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือทรงพลังเช่นนี้
ครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อครับ ในเมื่อความจริงสามารถถูกปรุงแต่ง ถูกสร้างหรือแม้กระทั่งถูกลบทิ้งได้ง่ายดายเพียงปลายนิ้ว ด้วยเทคโนโลยีและกลุ่มทุนที่ทรงอิทธิพลอย่างที่เราได้เห็นจากกรณี Operation Mirage นี้ คำถามก็คือ เราจะยังสามารถเชื่อถือข้อมูลใด ๆ ที่ไหลเวียนอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างเต็มที่อีกหรือไม่ และนอกเหนือจากการตระหนักรู้แล้ว มันพอจะมีเครื่องมือ วิธีคิด หรือกลไกอะไรบ้างในระดับบุคคลหรือสังคม ที่จะช่วยให้เราเท่าทันสถานการณ์ และป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อของภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น